สวัสดีครับ คนดูทุกทุกๆท่าน วันนี้ไม่ได้มาสุ่มบทนะครับ ดูเวลผมสิ ผมจะไปทำอะไร ใช่ครับ ผมจะไปโลก 3เดี๋ยว สุ่มได้โมจิ อาชีพ ว้าวสุ่มได้ผลโมจิ แม่งอะเขาไม่ให้หรอกเอาเป็นว่าผมจะไปโลก 3แล้วไปเจอกัน เดี๋ยวขอตัดไปตอนอยู่ที่คอลอสเซียมเลยละกัน โอเคและเราก็มาถึงแล้ว NPC ตัวนี้ชื่อว่า King Redhead ไปคุยกับเขาเลยดีกว่า M Z Y admin can you go baboy shut up let us be นั่นใช่แอดมินไอพินด้าแอนนาสตามมาสิผมพร้อมตุ๋ยแล้ว นี่นะมา ฮ่าผมไม่กลัวหรอก ตีไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตีพอที่ดีกว่า เดี๋ยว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 มันฮิวเลือดได้ เดี๋ยว cutscene เหรอ อะไรอ่ะ ผมว่า cutscene ค้างแล้ว เดี๋ยว ทุกคน cutscene ผมค้างอีหยังวะเนี่ย โอ้ผมว่า cutscene แตกแล้ว โอเคทุกคนผมขอโทษนะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ฉาก cutscene จริงๆ อาจจะแบบฉาก cutscene ค้าง โอ้ไม่ King Redhead โอ้ hell ไม่ มิสเตอร์กัปตันนั่นเหรอ โอเค เดี๋ยวผมไปหามิสเตอร์กัปตัน มาถึงแล้ว ไหนดูซิว่า หน้าตาโลก 3จะเป็นยังไง ผมมาถึงโลก 3แล้ว มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว้าว อะไรเนี่ย ได้แบชใหม่ด้วย สวัสดีงับ ดีงับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ถ้าผมออก safe zone จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไปละ เอออยากไปแมนชั่นน่ะแมนชั่นตรงไหนอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน